ลงปากเหรอ มีใสครับเพื่อนๆมือจิบมุมปากเหรอ จิบมุมปาก โอ้ยกระสูบครับโดนอีกแล้วเพื่อนๆกระสูบครับวันนี้ มาถึงแล้วครับเพื่อนๆหนองหลวงนะฮะบ้านสมานมิตรนะครับฝั่งบ้านสมานมิตรนะ ท่าเรือนะฮะเราทำการเช่าเรือเรียบร้อยนะ เดี๋ยวหาที่จอดกันหาที่จอดกันก่อนโอ้น้ำสวยฮะวันนี้ลมไม่มีนะ ลมไม่ค่อยมีเลยสวยงามสวยงาม จอดรถตรงนี้แหละ บรรยากาศหนองหลวงนะครับช่วงบ่ายโมงนะ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆน้าๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้เจอกับเหนือเมฆ Fishing Channel นะฮะกับน้องต้อมลมหลวงนะฮะข้างหลังนะ วันนี้พาเพื่อนๆมา ตีเหยื่อปลอมนะครับที่หนองหลวงจังหวัดเชียงรายนะนอกใจชิงหลิว1วันนะครับก็ตอนนี้ก็จะบ่ายโมงแล้วนะครับอีก10 นาทีบ่ายโมงนะก็เดี๋ยวลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะพอมีตัวไหมนะครับ ก็ช่วงนี้ก็อากาศก็ยังร้อนอยู่นะ กรมอุตุบอกว่าเข้าหน้าหนาวนะแต่ก็ยังร้อนอยู่นะเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะกับหนองหลวงจังหวัดเชียงรายครับอ่ะลุยกันนะ วันนี้โปต้อมเป็นนายท้ายเรือนะฮะโปต้อมนะเป็นนายท้ายนะ ต้อมปลายังวะ คอกหรือเปล่า นั่นคอกเว้ย นะเจอคอกนะครับเจอคอกนะแต่น่าจะเป็นคอกใหญ่แล้วนะ เจอคอกจริงนะครับคอกจริงๆนะ ไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่านะเดี๋ยวลุ้นกันนะเพื่อนๆ นะไปใกล้ๆเลยนะโอ้โหออกมาแป๊บเดียวก็เจอเลยนะ น่าจะเป็นคอกใหญ่แล้วนะครับไม่รู้ว่ามีแม่หรือเปล่านะเดี๋ยวไปลุ้นกันเดี๋ยวไปลุ้นกันนะ ออกมาแป๊บเดียวก็เจอเลยนะเพื่อนๆเซตอุปกรณ์โอ้กระสูบนะ ก็เหยื่อหลักๆวันนี้ผมจะใช้เป็นเหยื่อยางนะครับนะเป็นลักษณะ เหยื่อยางตัวใหญ่นะ แต่แน่นอนนะตัวนั้นเป็นคอกไปไวมากนะไม่รู้ว่ามีแม่หรือเปล่า ก็โซนนี้ก็สามารถตี กระสูบได้นะ แต่หลักๆวันนี้เราจะมาเล่นปลาช่อนกับปลาชะโดนะครับ ไปไหนแล้วไปไวจังเลย สนใจพี่ โอ้นั่นนะครับ เจอฝูงชะโดนะครับ แต่ไม่รู้ว่าแม่อยู่หรือเปล่านะ เดี๋ยวลอง
กูเอามาเลย
มีแม่หรือเปล่าไม่รู้ แต่รู้ว่า เป็นชะโดแน่นอน เดี๋ยวลองดูกันนะครับเช็คดูก่อนว่า เป็นคอกที่ ตัวใหญ่ไหม แต่เป็นคอกแน่นอนนะ เฮ้ยคอกน้อยอยู่นี่ว่า
น้อยอยู่แต่นะ
เดี๋ยวเช็คดูก่อนนะ โอ้ย เช็คดูก่อนว่ามีแม่หรือเปล่า ว่าแล้วมันเป็นคอกนะมันปิกมาคืนบ่ ไหนล่ะ
เอาแม่นี่
อ๋อโดนแล้วครับโดนแล้วครับโอ้โหกระสูบครับเพื่อนๆโอ้โห กระสูบครับ เนี่ยกระสูบครับเพื่อนๆแต้มแรกกระสูบมาแล้ววันนี้ โอ้โหแต้มแรกแหกหมานะครับกระสูบนะอยู่กับฝูงชะโดครับเพื่อนๆนะ ตัวเล็กครับสวยนะนะต้อมนะตัวนี้ปล่อยนะ
สวยสวย สีสวยสวย
ปล่อยนะครับปล่อยนะ
ปล่อยครับปล่อยครับเล็กไป
ตัวเล็กนะตัวเล็กนะ โอ้โหนะฮะผมจะเช็คว่าคอกตัวใหญ่หรือเปล่านะเลยใช้แมปนะแมปเบอร์ 1นะเบอร์เล็กนะ เช็คดูว่าเป็น ตัวใหญ่ไหมครับคอกใหญ่ไหมมันโดนกระสูบเฉยเลย เดี๋ยวเช็คอีกสักทีนี่
ผมลาดหัวแม่ มีแม่อยู่หอกนี่นะ
โดนแล้วครับเพื่อนๆโดนแล้วครับอะไรเอ่ย ลงปุ๊บ เลยครับ โอ้ยกระสูบอีกแล้วครับเพื่อน ไซส์สวยนะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเนาะ
โอ้ใช่แม่งเลย
ที่ปะ
พูดเนาะใส่มือเนาะมานะ
โอ้ใหญ่อะ
อืม
โอ้ยกระสูบเพื่อนๆเดี๋ยวเก็บก่อนเนาะตัวนี้เก็บก่อนนะครับ ฮะหนึ่งแต้มครับสองแต้มแล้วนะเพื่อนกระสูบนะมันกระสูบอยู่กับฝูงชะโดไว้ กระสูบนะครับอยู่กับฝูงชะโดนะเพื่อน งงเลยครับ กระสูบตัวเล็กนะปล่อยนะเพื่อนๆตัวมันเล็กเกินนะปล่อยดีกว่า ไป ไปแล้วครับ ไม่ตายนะว่ายน้ำอยู่นะครับ โอ้โห ใส่มาถึงเฮ้เลย แหมอยู่นี่นี่เองเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้โห เพื่อนกัดหน้าเรือเลยนะครับ กัดหน้าเรือเลยนะ โดน โดน โดนครับโดนครับโอ้ยหลุด
โอ้นะ
โอ้โหไม่ทะลุครับ โอ้โห โอ้โหกาดไม่แตกเพื่อน
จิบกัน
จิบจิบจิบโอ้โห กาดไม่แตกมันไม่ได้ส่งสายนะเพื่อนไม่โดนตะขอนะ โอ้โหจิบอยู่ที่นี้แหละ อย่างนี้แหละอยู่ที่นี้แหละโอ้โห หลุด
ลงไปขวามือ ตัวชาติสองกำกันเนี่ย
โดนแล้วเพื่อนๆโดนแล้วครับเพื่อนๆโดนแล้วครับเพื่อนๆจิบมุมปากเหรอ จิบมุมปากเหรอ
มีซ้าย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 ด้วย
มีใสครับเพื่อนๆมึงนี่จิบมุมปากเหรอ
เปิดเปิด
จิบมุมปากแบบนี้ไม่รอดครับโอ
โอ้้ย เรื่อง
โอ้เรียบร้อยเพื่อนหลุดครับหลุดครับน่า
มีไซด้วย
มีไซด้วยฮะมีไซด้วยฮะโอ้โห
ตามมาชาร์จ สองทีเลยนะ
สุดยอดสุดยอด กระซุบกระซุบ
ขอบกัน
กระซุบ โอ้ยกระสูบครับโดนอีกแล้วเพื่อนๆกระสูบครับวันนี้โดนแต่กระสูบนะครับ <laughs> 3 แต้มนะครับสูบนะกระสูบว่าแล้วกระสูบนะตัวไม่ใหญ่นะเพื่อน เจอแต่กระสูบครับ โอ้ เอาไปไหนนะ จะปล่อยนะนี่ โอ้ย ตัวเล็กครับปล่อยนะปล่อยนะ เป็นกระสูบนะกระสูบฝูงนะ ไล่ตามกุ้ง ตัวเล็กครับเพื่อนๆนะ วันนี้เจอแต่ นะวันนี้เจอโอ้ย แต้ม3ครับกระสูบนะวันนี้เจอแต่กระสูบนะไซส์ไม่ใหญ่นะเพื่อนๆ เอาปล่อยครับปล่อยไป เจอแต่กระสูบตัวเล็กครับ บรรยากาศยามเย็นครับหนองหลวงจังหวัดเชียงรายครับ ตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้วนะครับก็คงต้องถอนสมอนะครับวันนี้ผลงานก็ได้กระสูบเล็กนะ3 แต้มนะครับแล้วก็ปลาชะโดนะกัด2นะกัด3ทีนะครับ หลุดหมดเลยนะฮะไม่ได้นะไม่ได้สักตัวนะส่วนน้าต้อมก็ได้ชะโดมาตัวหนึ่งนะครับเป็นชะโดป๊อกนะก็วันนี้ก็ ไม่ประสบความสำเร็จนะครับได้แต่กระสูบนะชะโดนี่ไม่ได้เลยนะครับก็ เรายังอ่อนประสบการณ์นะครับก็ว่ากันไปนะครับอ่อนเนาะน้าต้อมเนาะ
อ่อนอ่อน
<laughs> อ่อนประสบการณ์นะอ่อนประสบการณ์นะวัดยังไงก็ไม่เข้านะครับวันนี้นะก็ไม่เป็นไรนะยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเหนือเมฆ ฟิชชิ่ง Channel ไว้ด้วยนะครับต้องกลับมาแก้มืออีกรอบหนึ่งนะครับกับหนองหลวงนะครับช่วงนี้ก็กัดอยู่นะครับแต่ยากหน่อยนะเพราะว่าวันนี้มาตอนบ่ายโมงนะก็กัดไม่กี่ทีนะครับก็ พอได้มันนะกับประสูบตัวเล็กนะก็ลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับน้าต้อมครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ